ออกไปแล้ว โอ้
โอ้โห
โอ้โห
สุภกิจแสงนินเกิดเว้ยทำได้สวยเว้ยเจ้าตาเว้ยผาแดงน้องอุไรมาแล้ว ไปดูเด็กคัดหน้าขึ้นไขว้โอเพ่นและตอนนี้พุ่งพรวดขึ้นมานำเลย เอาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี เสือเท่าปากคูเจ้าเต้ยได้ลายในดีกว่า มีโทโบตัดมาอีกคันหนึ่งด้วย โอ้โหมันเลย มันยกลอง
เอาละสี่คันก็มันได้นะเหี่ยวเอ้ย
เอากันนะรุ่นนี้ไปกันแล้วครับตอนนี้เสือเท่าปากคูนกเนินคอขึ้นไปก่อน
เฮ้ย ไม่แน่แล้วเว้ยเฮ้ย
เอาแล้วแป๊บเดียวไปแล้วสุภกิจแสงนินเกิดยังไงยังไงไหวพริบเหลี่ยมลายยังไงมาได้ไม่ได้
เว้ย
หมวกกันน็อกเฉียงเชียงกันเลย ยังไม่ได้ครับโอ้โหเปิดกระเด้งเล่งกันลอย อันดับที่ 3 ครับไปอยู่ที่แอนนมรีซุปเปอร์บอลครับนี่กับจีโดยโทโบอนนท์เทพลิปครับแต่มั่นใจหลักครับ
วัชระไปอย่างสบายๆไม่ต้องไปเร่งกับเขาหรอกวัชระเฮ้ยเอาให้จบรอบ เออเร่งเนียนๆไปอย่างนั้นแหละไม่เหนื่อยด้วยปล่อยสามคันมันเหนื่อยกัน
เอามาถึงตอนนี้ต้าป่าแพรกได้ขึ้นโอ้โหสามคันหน้านี่ KR ล้วนๆเลยครับสามคันหน้านี่ KR ล้วนๆเลย จะไปมีหัวโตโซนิกอยู่ที่วัชระชนะมูลเพียงคันเดียวเอาผัดกันไปผัดกันมาไปถึงต้นนู้นเจ้าเต้ยขึ้นไปอีกโอ้โหมันแน่ตะมันมันแน่ห้ารอบนี่
ห้ารอบสนามมันแน่สุภกิจรู้มุกแล้วนะครับรู้มุกแล้ว
เอาแล้วสุภกิจแสงดินเกิดก็ไม่ยอมปล่อยให้เจ้าเต้ยไปไกลด้วยนะครับเอาแล้วไกลไม่ได้แต่มันไกลแล้วมันไล่ไม่เข้าตอนนี้ติดเข้ามาอีกแล้วเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงข้างหลังดูเชิงมานี่แอนนนบุรีซุปเปอร์บอลครับมุนินกาลาดโดยโทโบ
โอ้โหลดแรงพอๆกันเลย
เอาแล้วเจ้าตาได้ในนอกกับในในกับนอกยังไงสุดทางตรงโอ้โหเหลี่ยมลายนี่สวยงามจริงๆ
เอาแล้วมาคู่กันเลย
มาคู่กันเลยมาคู่กันเลยเจ้าตาเลือกที่จะเข้าในเอาแล้วเจ้าเต้ยโอบนอกโอ้โหสวยจริงๆครับผู้ชมครับเป็นภาพที่สวยงามมากมาย
โอ้โหมันจริงๆจะปะคุณเอ้ยนะสลับสับเปลี่ยนแรงกันนะครับฝีไม้ลายมือพอเพียงกันครับแต่เด็กหนุ่มนะออกหน้าครับ
โอ้โหผู้ชมทางบ้านดูในจอทีวีไปพร้อมๆกันนี่ครับสวยจริงๆครับและหนีกันไม่ออกด้วยระหว่างตาปากแพรกครับตาปากแพรกป๋าแดงนุ่งอะไรเจอกับเต้ยมาเจอเหลี่ยมนี้อ้าวเต้ยได้เหลี่ยมไหนดีกว่า <laughs> เขาบอกว่าแตะเบาๆไปหนึ่งทีเอาแล้วเจ้าตาพลิกกลับมาทางนี้อีกโอ้โหสุดจริงๆครับไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วจะให้เห็นภาพในสนามครับผู้ชมทางบ้านครับ
โอ้โหเวลาถึงทางตรงจะตาปากแพรกสปีดตัวออกไปแต่ไม่ห่างกันเทอร์โบก็จ้องจะเสียบอยู่เหมือนกัน โอ้โห มาถึงโค้งนี้ก็สตาร์ช้าไปหน่อยครับ สตาร์ช้าไปหน่อย โอ้โห
เอาแล้วมาถึงตรงจุดไคลแม็กซ์อีกแล้วครับกันเถอะกันอ้าวเจ้าเต้ยเฮ้ยเต้ยเฮ้ย
อ้าวเต้ย เกียร์หลุดเกียร์หลุดโซ่หลุด
เอ้ยยังไง
หลงเกียร์
โอ้
โอ้โห
ถ้าอย่างนี้ต้องรับที่สี่เลย โอ้โห
โอ้โห
ไปแล้วตอนนี้ป๋าแดงลุงไรทำได้เองครับนนท์สุภกิจแสงนินการแต่ยังไม่หายเหนื่อยเพราะว่าตอนนี้อานนท์เทพผลิตเข้ามาอีกคันหนึ่งอีกอุ้ยทำไมชีวิตของต้ามันเหนื่อยอย่างนี้นะเหนื่อยจริงๆ
วัชระสบายเลยเนาะ
รอบสนามครับตอนนี้สุภัทรชัยผักเขือก็ต้องประคับประคองไปนะครับ
อีกหนึ่งรอบสนามครับ
โอ้โหมันจริงๆครับ
เต้ยมีปัญหาเรื่องเกียร์แน่เลยเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีปัญหาตรงไหนครับตอนนี้รถไปไม่ได้แล้วไปเรื่อยๆ
กลัวเกียร์จะ กลัวเกียร์จะแตกเกียร์จะแตกหรือเปล่า เข้าเกียร์ไม่ได้แล้ว
น่าจะมีอยู่เกียร์เดียวแล้วตอนนี้
ใส่หลายเกียร์ได้ยังไงไม่มีแกนเดียว
เหรอ
เออ
ฮะ
อ้าวเทอร์โบ
เทอร์โบจอดเฮ้ย
โอ้โห
อย่างนี้เจ้าเต้ยมาที่สอง
อ้าววัชระสบายแล้ว
เอา เร็วรีบบิด
วัชระสบายแล้ว
วัชระให้ไวเร็วเสียหมดแล้ว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบวัชระไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบสิเพื่อจะเอาที่สองจากเจ้าเต้ยนี่ไง
อ้าวเจ้าเต้ยก็คลานแล้วด้วย
ไม่ เจ้าเต้ยก็ไปเร็วไม่ได้เร็ววัชระเร็ว
เกียร์ดังแขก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 แล้ว
เต้ยไปเรื่อยๆเต้ยไปเรื่อยๆเต้ยอย่าจอด
แต่ก็ได้เหมือนกันแหละ
เอาแล้วเอาแล้วเต้ยก็คงเปิดให้วัชระแหละ
ใช่
เนาะก็คงต้องรับที่สาม
โอ้โห
โอ้โห
แต่วัชระบอกอะไรวะอะไรวะกูเอากลับไหวไหมเนี่ยส้มตัดสามเข่ง
และแล้วป๋าแดงด้วงอุไรสุภกิจแสงนินเกิดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย ได้หมดแหละได้หมดแหละสี่คันนะได้หมดแหละแล้วแต่ใครจะขี่ได้เยอะได้น้อยนะครับ
เรียบร้อย นะครับที่สองถ้าเครื่องไม่เสียซะก่อน
โอ้โห
ก็ อยู่ที่วัชระชนะมูลครับ
เข้าที่สองเหรอ